ใครที่อยากจะลงเนี่ยอย่าท้อ ให้ดูวีนาไว้เป็นหลัก ถ้าคุณอยากชนะเขาทำได้ คุณจะต้องมีอะไรที่มากกว่าสักนิดนึง แม้ว่าอ่ะคุณอาจจะไม่สูงเท่าเขา คุณอาจจะมีแฟนคลับไม่เท่าเขา คุณต้องไปปั่นแฟนคลับ ถ้าเกิดคุณขายเก่งขึ้นมากระทันหัน ขึ้นไลฟ์ทุกครั้งครั้งละล้าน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  บางทีกระแสมันก็ต้าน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 ได้ นะฮะก็ตามคาดครับเพราะว่าด้วยลักษณะคุณสมบัติแล้วก็ความพยายามแล้วก็แฟนคลับนะฮะก็ถล่มทลายก็วีนาก็แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้ยังยังไม่ได้สรุปนะฮะว่าจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยจะต้องมงประเทศไหมนะฮะเพราะฉะนั้นฝากอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วยนะฮะใครที่อยากจะลงเนี่ยอย่าท้อให้ดูวีนาไว้เป็นหลักนะฮะว่าวีนามี standard ตรงนี้ ถ้าคุณอยากชนะเขาทำได้ คุณจะต้องมีอะไรที่มากกว่าสักนิดนึง ถึงแม้ว่าอ่ะคุณอาจจะไม่สูงเท่าเขา คุณอาจจะมีแฟนคลับไม่เท่าเขา คุณต้องไปปั่นแฟนคลับ อ่าถ้าเกิดคุณขายเก่งขึ้นมากระทันหัน ขึ้นไลฟ์ทุกครั้งครั้งละล้าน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  บางทีกระแสมันก็ต้าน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 ได้ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าไปกลัวว่าจะต้านวีนาไม่ได้นะฮะแต่ใดๆก็แล้วแต่วันนี้ให้กำลังใจคุณมอร์ฟีนนะฮะ เนื่องจากว่าฝนตกฟ้าผ่านะฮะ สัญญาณก็ไปกับสายฟ้านิดหน่อย ช่วงแรกคนก็แบบอาจจะกรนบนด่าเล็กน้อยนะฮะ อย่าไปด่ากันเลยฮะนะฮะ แกก็ทำเต็มความสามารถแล้วนะฮะ จะให้แกไปปักตะไคร้ก็ไม่ได้อีก พอลูกก็โตแล้ว นะฮะ ก็ก็ขออภัยแทนด้วยสำหรับกระแส มันไม่เสถียรสำหรับอินเทอร์เน็ตในช่วงแรกประมาณสักสิบนาทีนะฮะ ก็ขอขอโทษแทน
กับรูปแบบการประกวดเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ไหม
ก็ ก็จริงๆผมให้อิสระทุกคนนะสำหรับจังหวัดถามว่าพอใจไหมพอใจนะครับ พอใจแล้วก็ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่มัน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 ไม่ใช่ grand นะ แต่ว่าโอเคต้องยอมรับว่าในวันนี้อาจจะมีเพลงที่เร็วนะมันก็อาจจะชิดกันไปนิดนึงนะครับ แต่มันก็ยังยังยังห่าง grand ได้ยังถือว่าห่างหน่อยนะยังไม่ grand เฟี้ยวสักเท่าไหร่นะฮะก็ก็ถือว่าเป็น signature ที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งเดี๋ยว ถ้าจะรอความเป็น Universe จ๋าๆต้องรอ Universe Thailand วันที่ ยี่สิบสาม สิงหา
อืม
รับรองได้ว่าทุกคนต้องตกใจ
อืมจริงๆพี่ณวัฒน์จะมีแนะนำไหมครับว่าบรรทัดฐานของ Universe ในลายเซ็นของพี่ณวัฒน์มันจะเป็นแบบไหนสำหรับจังหวัดต่อไป
คือผมว่า อาจจะใช้จังหวะหรือเรื่องราวในการเล่าเรื่องที่ มีความ slow down ลงนิดนึง แต่ว่าการประกวดต้องไม่เกินสักประมาณเต็ม max ตั้งแต่ต้นยันจบก็ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งหรือ สาม ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีการรอบ speech หรือตอบคำถาม รอบหนึ่งรอบใดไปเลยนะแต่ว่าต้องเข้าใจคุณมอร์ฟีนว่าคุณมอร์ฟีนเองเขาก็เขาก็อยากจะขยี้ให้หมดอะนะเพราะว่าแกก็ใส่ทุก max อ่าแกก็ใส่ทุก max เก็บทุกเม็ดนะฮะสิบสองแกก็จัดหกแกก็จัด นะฮะสุนทรพจน์แกก็เยอะนะฮะแล้วแล้วแกก็เดินชุดว่ายน้ำครบคน แล้วก็ชุดราตรีครบคนไม่ตกรอบสักที
พี่ว่าก็อย่างที่พี่วัดได้มีการบอกว่าตัว MUT ใหญ่ที่ว่าจะมีการคัด
อ่า
อันนี้คือ
ครับ confirm ฮะ
confirm แล้ว
ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดจะเหลือ สิบห้า นะฮะในรอบแรกแล้วก็เหลือ สิบ เหลือ ห้า แล้วก็เหลือ สาม คนสุดท้าย
ตัดโหดไปไหมครับบอส
ก็จริงๆผมว่าให้เอกลักษณ์ของ เอ็ม ยู อ่ะผมว่ามันมันจะต้องแบบโหดจนแบบเข้ากระดูกอ่ะเพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ entertainment เท่าไหร่ เอาจริงๆนะครับดู Miss Universe เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าดูดีๆอ่ะในรอบสุดท้ายอ่ะผมว่ามันต้องดูแล้วเครียด
อืม
มันเป็น entertainment ที่แอบเครียด แล้วผมก็ยังจะคง still เอาไว้ว่ามันเป็น entertainment ที่ต้องแอบเครียดนิดๆ ในขณะที่ทุกคนจะต้องมีรอยยิ้ม แต่ในใจต้องมีความกังวล
อืม
และมีความรู้สึกหนักใจอย่างใหญ่หลวง ผมยังจะเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ให้ เอาไว้ให้แบบทุกคนได้ได้รู้สึกเหน็ดเหน็ดเหนื่อยและเหน็ดหน่วง
อืม
ในการดู Universe ของเราครับ
อืมอย่างวันนี้ได้ดูสีหน้าของวีนาแล้วเป็นยังไงบ้างบอสให้กี่คะแนนถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อถ้าผลงานวีนาวันนี้ใช่ไหมครับ ผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือในแง่ไหน
หมายถึงว่าคะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ไหน อย่างแรกเลย แน่นอนครับ อ่า personality personality เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็น beauty queen อยู่แล้ว เขาก็ได้คะแนนนำนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่วีนาแก้คำครหาของคนที่ว่าพูดไม่รู้เรื่อง หรือเวลาจับไมค์แล้วค่อนข้างแกว่ง วันนี้ก็ถือว่าจับไมค์แล้วนิ่งนะฮะ แล้วก็สามารถเล่าเรื่องออกจากสมองได้ค่อนข้างรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นคะแนนนะฮะที่ที่ที่เติมให้ แต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ เช่นอยากเห็นวีนาอ่ามีมีลุคอื่นบ้างผสมนะฮะ เช่นเดินว่ายน้ำอาจจะแบบมีมีมีการเบี่ยงผมไปข้างหนึ่ง หรือทำยังไงให้เรารู้สึกว่าอ้าวนี่ชุดว่ายน้ำเราได้อีกหนึ่งบรรยากาศ แล้วก็ชุดราตรีล่ะโอเคเป็นบรรยากาศแสกกลางฟาร่าก็ได้ก็อันนี้ก็ก็โอเคอยู่ เท่านั้นเองครับที่ยังยังรู้สึกว่าเห็นวีนาทุกครั้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าวีนามี pattern ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ อันนี้ไม่ผิดนะไม่ผิดไม่ผิด แต่เพียงแค่ว่าบางทีเราอยากเห็นลูกเล่นที่มากขึ้น แล้วก็อ่าอย่าอย่าอย่าส่งคนดูด้วยพลังภายในอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคนดูอาจจะรับได้เฉพาะพลังภายนอกบางคน เพราะฉะนั้นต้องมีพลังภายนอกด้วย เพราะรู้ว่าทุกคนพยายามใส่ inner มองด้วย inner ทุกอย่างมีแต่ inner แต่บางทีอ่ะคนรับ inner ยังไม่ทัน ก็จะต้องแบบยิ้มยิ้มเพิ่มขึ้น แล้วก็แบบนะ eye contact กับคนนะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเข้ากองแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการ train ให้ เพราะส่วนมากจะ eye contact กับกล้องนะฮะซึ่ง eye contact กับกล้องตลอดเวลาเนี่ยมันก็มันก็ถูก แต่ถ้า eye contact กับกล้อง แล้ว eye contact กับคนดูบ้าง ผมว่ามัน real กว่า
และรูปร่างบ
รูปร่าง body ผมว่าก็โอเคนะครับ ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลย ไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับ เพียงแต่ว่าอาจจะแบบ อ่า เดี๋ยวพอเข้ากองก็อาจจะมีการแนะนำว่าเออแต่งหน้าแบบไหน ให้มันแบบชายอีกนิดนึงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมๆแล้วดีนะ เดี๋ยวแฟนคลับเขามาว่าผมนะ
เพราะอย่างไรคนเป็นห่วงเกตของเกตก็สูสีอยู่
เกตเกตเป็นคนมีมีมีพลัง แล้วก็มี fighter อ่ะเป็นคน fighter คือเป็นนักสู้ ผมก็ให้กำลังใจน้องน้องบอกว่าน้องก็อยากไปต่อขอจังหวัดแบบ จังหวัดที่แบบดันหลังเขาเต็มที่หน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็เห็นน้องบอกว่าอยากไปภูเก็ตนะครับ อันนี้อันนี้ อันนี้น้องพูดเอง แล้วเมื่อกี้เจอพี่พี่คิมบอกว่าก็อยากได้อยู่เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้เจอกันหรือเปล่า
เห็นเห็นบอสคุยกับน้องบนเวทีก็เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่คือบอกว่าอย่าอย่าถอดใจนะ นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เจอกับวีนาซิงอ่ะ มันมาถึงรองหนึ่งก็ถือว่าเก่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ไปต่อละกันอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคเนาะ
ว่าค่ะพูดถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์ค่ะที่พอปล่อย pilot มาของอิงฟ้า
คุณบุญเลื่อง
คุณบุญเรื่อง
เป็นที่ฮือฮามาก
เรา spoil ได้แค่ไหน
ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งงานนะครับ ที่เราทำร่วมกับหลายบริษัทเดี๋ยวจะมีแถลงข่าว เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องโปรเจกต์ที่เป็นความลับมาประมาณสักสามเดือน ที่เรานู่นนี่นั่นกันจนบทประพันธ์ จนตอนนี้เขียนบทไปเกือบเสร็จแล้ว แล้วก็ทุกอย่างเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เชิญนะเชิญ คนนี้เชิญ คนนี้เชิญ คนนี้อาจจะไม่เชิญ คนนี้เชิญ คนนี้เชิญ เราต้องเลือกเชิญ เพราะเราจะคัดผู้ชาย
อ๋อ ไปค่ะ
เอออย่าไปบอกไอ้นี่มันนะบ้าจาง
โอเค
ก็ต่างก็เป็นผู้ชายนะถ้าเขาสวมหมวกปลอมตัวก็ดูได้เลยเป็นผู้ชาย
ไม่ก็อย่าไปบอกมันไง
เออ
ไม่อย่าไปบอกให้มันมา
เดี๋ยวปลอมตัวมา
นะฮะก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เดี๋ยวบอกสถานที่นะ เพราะตอนต้นจะไปแคสกันที่กลางห้าง แต่กำลังกำลังคิดกันใหม่ว่าเราต้องใช้แบบ ใช้ใช้อุปกรณ์เยอะ เดี๋ยวมันจะแบบมันจะแบบเอ๊ะมันจะดังแล้วมันจะกวนไหมอะไรเงี้ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามนะฮะเราจะแคสอยู่สองคนเพื่อจะเข้าสังกัดใหม่กับ เอ็ม ที ไอ นะผู้ชาย อายุ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี นะฮะทันไหมฮะสิบแปด ไม่ทันแล้ว ถึง ยี่สิบแปด นะฮะ แล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนอายุอ่าสิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี นะฮะ มามามา เลือกแล้ว เซ็นสัญญาแล้ว ทำงานเลย มีสิทธิ์ดังมากนะผู้ชายคนนี้
แสดงว่าคนที่ไปก็ต้องพร้อม
เออเขาต้องเตรียมตัวยังไง
คนที่แข่ง
ถ้าเขาจะต้องไป cast
ก็ไม่อยากบอกฮะอยากให้เตรียมตัวมาเฉยๆเอาจริงๆนี่เป็นโจทย์ที่เราประชุมกันเมื่อสองวันที่แล้วว่าเราจะไม่ไกด์เลย
ก็คืออยากได้สดใหม่เลย
อยากได้สดใหม่จริงๆอายุบอกไปแล้วนะครับผู้ฝ่ายชายอายุเท่าไหร่นะสิบแปดถึงยี่สิบแปดเออหูผึ่งเลยนะจำได้
ไม่งั้นบอกว่าฝ่ายชายมากี่โมง
เออ สิบแปดถึงยี่สิบแปดฝ่ายหญิงสิบห้าถึงยี่สิบห้า นะครับใครจะเป็นหนึ่งเดียวของผู้ชายหนึ่งเดียวของผู้หญิง
คนพร้อม
นะครับแล้วก็ทั้งสองคนนี้จะได้เอกสิทธิ์พิเศษ นะครับในปีหน้าเราจะได้ไปเดินกันที่เมืองคาน confirm นะเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ เราขายเราขายในประเทศไทยแล้วเราเน้นขายในต่างประเทศ นะครับเพราะว่าเรามี marketing team จากต่างประเทศจากสิงคโปร์มาช่วยเราเพราะฉะนั้นเราจะไปเมืองคานกันอีกสองวันเนี่ย เราก็ไปเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว เราไม่ได้ไปเรื่องอื่นเลยนะ <laughs> เราไม่ได้อยู่ๆไปเดินเล่นกันนะ แล้วเราก็เผอิญว่าจะมีงานไทยไนท์ด้วยแต่ว่างานไทยไนท์เนี่ยเขามาขอทีหลัง ว่ารู้ว่าอิงฟ้าไปผมไปผมก็ให้ความร่วมมือผมก็ไป แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยทุกวันจะมีสล็อตเพื่อจะ คุยงานขายงานนะครับกับบริษัทต่างชาติแล้วก็สัมภาษณ์สื่อต่างชาติ ทุกวันเลยสิบสาม สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเต็มวันเลยทั้งสองวันแล้วก็สิบหกนะฮะก็เดินพรมแดงด้วย
เอาเรื่องนี้ไปขายกับ
เขาเอาเรื่องนี้ไปขายครับ
อันนี้ก็คือไปในฐานะนักแสดง
เพราะว่า ไปในฐานะนักแสดงครับ
อืม
ส่งโปรไฟล์ไปเป็นฐานะนักแสดงเรื่องนี้เลย เรื่องนี้เลยเจาะจงเรื่องนี้เลยเพราะทีมงานไม่ใช่คนไทยทั้งหมด
ดัง
ทีมงานต่างชาติช่วยทำให้ด้วยครับ
พี่ณวัฒน์คาดหวังยังไงกับการไปครั้งนี้ที่เขาว่ามันจะ
คือ คือสร้างขวัญและกำลังใจให้อิงฟ้า <laughs> แล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจให้ทีมผลิตเพราะเราไม่ได้เป็นทีมคนเดียว เอ็ม จี ไอ Corporate กับอีกหลายที่นะครับอย่างสายสายขายงานก็เป็นคนคนต่างชาติเราก็มุ่งมั่นว่า สิ่งที่เราไปเที่ยวนี้เหมือนกับจะเป็นวางแพลตฟอร์มให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเออ บุญเลื่องของเราเนี่ยหรือ Lady B อ่ะมันเริ่มน่าสนใจ นะเพื่อจะแบบตกเหยื่อก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำแล้วกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาสามเดือนเต็มๆสามเดือนเต็มๆครับแล้วก็ปิดกล้องภายในกันยาแล้วเราจะฉาย ก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลฮ่องกง Film Festival ที่วางแผนเอาไว้ทุกอย่างแล้วก็เพื่อจะเข้า อีกครั้งหนึ่งที่คานส์ Film Festival ในปีหน้าครับ
อันนี้สุดท้ายนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเปลี่ยนชีวิตอิงฟ้าไปในแบบไหนอีกครั้งหนึ่ง
ทุกวันนี้เขาอะก็เป็นมืออาชีพนะ
อ่ะ
แต่อันเนี้ย จะจะเป็นมืออาชีพแบบ ออกไปทางสากล อีกนิดนึง นะฮะเพราะว่าผมพยายามบอกให้เขาไปดู นะฮะดารา ฮ่องกงดาราจีนที่เป็นผู้หญิงเยอะๆว่าเขาวางตัวกัน เป็นระดับไหน นะฮะเพิ่มขึ้นซึ่งน้องก็ทำได้อย่างเช่น teaser ที่ออกมาเนี่ย ก็ ก็ถ่ายวันเดียวเองนะแต่ตั้งแต่คิวสิบสองชั่วโมงอ่ะ ก็ทำได้แล้วมี stock shot เหลือไว้เยอะเลยเขาก็ทำได้หมด แล้วก็ยังมีอย่างอื่นที่เราแอบถ่ายเอาไว้อีกน้องก็ทำได้ ลองแล้วทุกอย่างก็ก็ก็เขาก็ปลอมตัวเองได้ก็นั่งดีแล้วก็น้องต้องฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเพราะว่าในบทเนี้ยน้องไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมาก่อนตามบทนะอุ้ย มีมีถ่ายต่างประเทศด้วย
แซ่บ แล้วความแซ่บล่ะครับความแซ่บ
อ๋อซับไม่ต้องห่วงแก้ผ้า
จริงเหรอ
เอ้า
เอามีมันมีมันมี
มีแต่ว่าแก้อาจจะกล้องไม่เห็นทั้งหมดแต่ว่าเวลา ก็ลงไปแล้วก็ดึงผ้าออกแต่มันก็เห็นแค่บางส่วนก็ได้
ตรงนั้นไงล่ะบ้านท้ายน่ะ
ก็ก็บอกแล้วไง อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ ที่ที่ยึดมั่นในศีลธรรมจนเกินไป
พรุ่งนี้วันพระด้วย
โอเคขอบคุณพี่วัด
ไม่ ไม่ขออีกนิดนึงคืออยากจะให้แบบน้องดูแบบ เซ็กซี่แต่ดูแพง และดูเป็นแบบแบบสากลลุกนิดนึงขอบคุณนะคร
ขอบคุณพี่วัด
ับ ยี่สิบเอ็ดอย่าลืมนะเดี๋ยวจะให้พี่
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ